สวัสดีครับผม มาดูบรรยากาศค่ำคืนนะครับค่ำคืนนี้ที่แม่ประจันนะครับ กลับมาอีกแล้วครับผม แต่วันนี้ไม่ได้มาคนเดียวครับ มากับน้องเต้ครับโอ้โห
เตตะหลิวครับ
ครับ ครับ ตอนนี้เราก็ทำการกางเต็นท์กันเรียบร้อยแล้วนะครับนี่ครับ กางเต็นท์ดูสถานที่ผมนะครับ ที่เดิมนะครับ มุมนี้ถ้าใครได้ดู คลิปแม่ประจันที่ผมมาคนเดียว ก็ตรงนี้แหละครับ นี่ มุมเดิมแล้วครับ ดู นอนใต้ร่มไม้นะครับ อุปกรณ์เครื่องครัวเรา ครบตอนนี้หุงข้าวอยู่ครับ ก็เราจะทยอยให้ดูเป็นช็อตๆนะครับ ให้ดูเนี่ยบรรยากาศก่อนกล้องชัดหรือเปล่าไม่รู้ เป็นกลางคืน ให้ดูมุมนี้ครับ นี่ครับผม สุดยอดครับ วันนี้เมื่อ
ยอดครับวันนี้
วันนี้กางเต็นท์วันนี้กางเต็นท์นี่สองเต็นท์นะครับ สองเต็นท์กับน้องเต้ โอเคครับผม
ผมมาผมก็เอาปลาที่นี่ไม่อยู่พี่
ตั้งตาเหลือก
<laughs>
เป็นไง
Very good.
แซ่บแซ่บแซ่บ
มาเด้อบอกหน่อยเอ้ยกินข้าวเด้อ เด้อฝันไอ้ตัวเนี้ย
ใคร
กุมาร
อ๋อ มีกุมารด้วย ตัวกันติ
ว่าเอ
หืม
อย่างอย่างก็ไอ้อุดิ
อะไรนะ
ไอ้อุดิ
ไอ้รุ่นดีมันคืออะไรวะ
เป็นเพื่อนแม่ แม่เขาเออ เขาเสีย แล้วทีเนี้ยเขามาเข้าฝันแม่
อืม
บอกว่าให้กูอยู่น้ำเด้อ
อืม
กูบ่ให้มึงลำบากดอกเลย แม่เล่าให้ฟัง ผมหาไอ้นี่ให้เขาอยู่อะหาองค์ให้เขาอยู่ เราเรียกเขาเรียกเขาไงเอนายน้อยไอ้เจ้าน้อย
เอาดูเว้ย
น้ำตาแตกเลย